มาดูคำตอบของข้อยี่สิบเอ็ดนะที่เมื่อกี้เราทำไปแล้วนะ ให้เอาคำว่า有点เติมไว้ตรงไหน อ่าลองดูซิเติมไว้ตรงไหน明天的考试可能会难พวกเราเติมไว้ตรงไหนช่องนี้ช่องนี้หรือช่องนี้หรือช่องนี้
ช่องสามครับ
ช่องสาม
ช่องสามอ่ะช่องสามก็ต้องเป็น ลองอ่านทั้งประโยคว่ามัน顺不顺เวลาเราทำเสร็จแล้วลองอ่านทั้งประโยคว่า顺不顺顺不顺คือมันมันมันรู้สึกว่ามันติดขัดตรงไหนไหมนะ พอเราเติมเสร็จเราก็ลองอ่านดูในใจ明天的考试ตรงนี้ว่างไว้可能会有点难ถูกไหมคะเพราะเราอ่านแล้วรู้สึกอ๋อไม่ติดขัดใช่ไหมมันน่าจะเป็นอย่างนี้有点难ก็เพราะมันยากนิดหน่อยเพราะ有点มันขยายคำว่าหนานยากนิดหน่อย ยี่สิบสองล่ะ ตัวกัวตัวเนี้ยเราเติมไว้ที่ไหนเต้า中国以后我อ่าแล้วก็到上海旅行อ่า一次กัวตัวนี้ควรจะเติมไว้ตรงไหนถึงจะได้ใจความสมบูรณ์
อืม สี่ครับ
ข้อสี่
ตรงไหน ข้อสี่ใช่ไหม
สี่
คำตอบข้อนี้คือข้อสี่ก็กลายเป็นอ่ะเราอ่านอีกทีหนึ่งถ้า旅行过一次ก็แปลว่าอะไรแปลว่า เคยไปช่างไปเคยไปเที่ยวช่างไห่มาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะเคยไปเที่ยวช่างไห่ครั้งหนึ่งนะหนึ่งครั้งก็ต้องเป็น到中国以后我到上海旅行过旅行过一次ออกเสียงเป็น旅行过เสียงเบานะคะถูกต้องนะคะคนที่ตอบข้อสี่คือถูกต้องนะคะ
ครับ
ยี่สิบสี่นะคะเสี่ยวกัง比小强高ก็เพราะเสี่ยวกังเนี่ยนะเขาสูงกว่าเสี่ยวเฉียง力气没有小强大แรงอ่ะ แรงอ่ะก็ ไม่มีไม่แรงอ่ะมีไม่เท่ากับเสี่ยวเฉียง ตรงนี้เราหาคำเชื่อม คำสันธาน ที่สื่อความแบบเนี้ย ควรจะเติมอันไหนอย่างเช่นข้อหนึ่ง虽然但是แม้ว่าแต่ว่านะคะ尽管也ถึงแม้ว่า ก็อย่างอย่างนี้นะซันจี้หยานในเมื่ออย่างนี้อย่างนี้เจียวก็อย่างนี้อย่างนี้ข้อสี่不但ไม่เพียงแต่นี้นี้ป่านเออแต่กลับอย่างนี้อย่างนี้นะคะนะตรงนี้เติมอะไร ควรจะใช้คำเชื่อมกลุ่มไหนคู่ไหนถึงจะถูกต้องได้ใจความสมบูรณ์ตามที่ต้องการสื่อ
虽然但
ตรงเสี่ยวกังนี่ควรจะเติมตรงนี้ว่าอะไร
但是
อ่าเลือกข้อไหนคำตอบเลือกข้อไหน
อ๋อคือคือผมเลือกข้อ ผมเลือกข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งอ่าเลือกข้อหนึ่งก็เป็นเสี่ยวกัง虽然比小强高ถึงแม้ว่าเสี่ยวกังจะสูงกว่า เสี่ยวเฉียงแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องตามด้วยคำว่า但是แต่ว่าแต่ว่าแรงอ่ะสู้เสี่ยวเฉียงไม่ได้但是力气没有小强大ข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเติม虽然ตรงนี้เติม但是ตรงนี้นะคะแต่ถ้าข้ออื่นมันมันไม่ได้ใจความ อ่ะอ่ะมาที่ข้อยี่สิบสี่
เราซื้อค่ะข้อเมื่อกี้ช้อยสามนี่มันแปลว่าอะไรนะคะ
อันที่สามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
既然就ก็แปลว่าในเมื่ออย่างนี้อย่างนี้ก็อย่างนี้อย่างนี้อ่ะถ้าสมมติตรงนี้เป็นว่าตัวอย่างเช่นว่า既然你同意了我就没有什么意见ในเมื่อคุณเห็นด้วยแล้วตกลงเห็นด้วยแล้วนะฉันก็ไม่มีความเห็นเป็นอื่น懂不懂啊
ตรงค่ะตรง
啊啊啊好的啊如果不懂的话我再举一个例子啊既然你来了就一起吃饭吧อ่าแปลว่าอะไรล่ะคะ既然你来了就一起吃饭的吧ในเมื่อคุณมาแล้วอ่ะก็กินข้าวด้วยกันนะ
ก็กินขนม
อ่าก็คือทำนองว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับมากินข้าวด้วยกันแหละในเมื่อมาแล้วอ่ะก็กินข้าวด้วยกันทีนะทำนองเนี่ยค่ะนะ懂不懂
ต่อ
啊好的还有其他提问吗ยังมีอะไรถามเพิ่มเติมไหมคะ
没有问题。
啊啊好的啊谢谢 <laughs> 谢谢你的提问很好的一个啊提问哦二十四二十四ก็คือในนี้คือ好是好事เป็นเรื่องดีแล้วก็坏事เรื่องเรื่องไม่ดีนะคะ他都说好เขาก็บอกดีหมดอะตรงนี้มันมีคำเชื่อมนะให้มาเลือกสี่คู่ด้วยกัน连词因为所以不但而且虽然但是不管还是สมมติเรา因为所以ไว้ตรงนี้ได้ไหมลองดูนะ因为是好事所以坏事ได้ไหมคะ
ไม่ได้
因为แปลว่าเป็นเพราะว่าเนื่องจากว่า所以คือจึงได้ความหมายไหมถ้าใส่ไว้ตรงนี้
ไม่ครับ
ไม่ได้ข้อสองล่ะเราต้องลองลองดู不但而且ได้ไหมไม่เพียงแต่เป็นเรื่องดีอีกทั้งเรื่องร้าย他都说好ได้ใจความไหมคะได้ความหมายไหมได้รู้เรื่องพูดรู้เรื่องไหมคะ
ไม่ ไม่ครับ
ไม่รู้เรื่องอ่ะลองดูอันนี้ข้อที่สามผมต้องเลือก虽然虽然但是ถึงแม้เป็นเรื่องดีแต่ว่าเรื่องเลวเรื่องไม่ดีเขาก็ว่าดีได้ไหมรู้สึกมันติดขัดหรือว่ารู้สึกคำเชื่อมนี้ถูกต้องไหมสื่อความได้ความหมายชัดเจนไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ลองดู不管还是ล่ะ不管สมมติเรา不管还是เรายังไม่ได้เรียนยกตัวอย่างนะแต่ว่าจริงๆเราเรียนแล้วใช่ไหมนะ
ครับผม
ก็คือเราก็มองว่าสามช้อยเนี่ยมันไม่เข้ามันไม่เข้าบริบทไม่เข้าสถานการณ์อ่ะมันก็ต้องเหลือ不管ใช่ไหมคะถ้าถ้าในข่าวที่ถึงเวลาที่จำเป็นต้องเดาก็ต้องเดาข้อนี้เพราะเราตัดช้อยอื่นออกหมดแล้วแต่ว่าเรามาดูคำนี้นะ不管是什么意思还是不管คือไม่ว่าจะอย่างนี้อย่างนี้นะ还是ก็มีความหมายก็ยังคงอย่างนี้อย่างนี้หรือว่าอย่างนี้อย่างนี้นะคะะถ้าเรายกตัวอย่างลงไปตรงนี้ยกไปตรงนี้不管是好事ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีแล้วก็还是坏事หรือว่าเป็นเรื่องไม่ดีเขาก็บอกว่าดีหมด他都说好
ไม่ได้
ช้อยที่ถูกต้องจึงเป็นข้อที่สี่不管还是นะ不管不管是好事ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดี หรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดี还是坏事他都说好ค่ะคำตอบข้อยี่สิบสี่คือตอบข้อสี่ให้ใช้คำเชื่อมข้อนี้สื่อความได้สมบูรณ์มากที่สุดชัดเจนนะคะแม่นยำ二十五ข้อยี่สิบห้านะคะ是谁要认真对待自己的工作是谁要认真对待自己的工作认真ว่าจริงจังละต้องจริงจังในการปฏิบัติต่องานของตัวเองก็คือต้องจริงจังในการรับผิดชอบงานของตัวเองนั่นเองถ้าเรามาดูคำเชื่อมนะคะคำเชื่อมมาดูข้อนี้นะคะอูอูรุ่นแปลว่าไม่ว่าไม่ว่าอะไรอะไรอย่างนี้นะแล้วก็โตนะคะส่วนปู้กวนเมื่อกี้นี้มันก็แปลว่าไม่ว่าเหมือนกันใช่ไหมคะนะแล้วตามด้วยคำว่าเชี่ยวนะอูรุ่นชื่ออ่าตรงนี้เราดูว่าเราควรจะเป็นอะไรอูรุ่นชื่อเสยได้ไหมแล้วก็โตได้ไหมอูรุ่นชื่อเสยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามโตก็มีความหมายล้วนแต่ก็ควรแต่ต้องจริงจังต่องานของตัวเองต่องานในหน้าที่ของตัวเองนะคะนะส่วนผู้กวนมีความหมายว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ต้อง就要认真对待自己的工作哪怕也哪怕也สุดเรายังไม่ได้เรียนเรียนไม่ถึงแต่เดี๋ยวอาจจะเอาไว้เอาไว้เป็นตัวช้อยเลือก既然也既然也เมื่อกี้เราพูดถึงข้างบนจะเป็นจี้หยานเจียวข้างล่างเป็นจี้หยานเหย่นะคะเราก็มาดูว่าสถานการณ์เนี้ยเขาต้องการจะให้เราให้เราสื่อความว่าอะไรสถานการณ์แบบนี้น่าจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นใครๆก็ตามไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยก็ควรจะต้องรับผิดชอบหรือว่าให้ความสำคัญของงานของตัวเองอย่างจริงจังใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อนี้ถ้าเราดูเนี่ยอันไหนที่ควรจะเป็นถูกต้องที่สุดเพราะว่าในชุดนี้สี่ชุดนี้เนี่ยเราจะเลือกยากนิดหนึ่งเนื่องจากเป็นชุดที่เราอาจจะยังเรียนไม่ค่อยถึงบางเรื่องยังไม่ได้เรียนเลยด้วยซ้ำนะเราก็ดูตรงนี้เราดูว่าโตน่าจะเลือกโตมากที่สุดนะแต่ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีหนึ่งในตอนที่อธิบายเรื่องคำเชื่อมตอนนี้เรามาทดสอบดูก่อนว่าเราจะสามารถใช้ได้เลือกใช้คำได้มากน้อยแค่ไหนโดยเดาจากบริบทด้วยรวมถึงอาศัยความรู้พื้นฐานกับ เดาจากบริบทของข้อสอบด้วยนะคะโตมีความหมายล้วนแต่ต้องนะคะนะอ่ะก็คือข้อนี้ตอบข้อหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็ล้วนแต่ต้องรับผิดชอบงานของตัวเองนะอย่างจริงจัง ข้อยี่สิบห้าตอบข้อหนึ่งนะคะ ส่วนข้อยี่สิบหกนะคะก็คือการเรียงประโยคให้ถูกต้องจะมีแค่ข้อเดียวที่ถูกต้องอีกสามข้อสามช้อยนี่เป็นช้อยอ่าเป็นเรียงประโยคผิดมีแค่ช้อยเดียวข้อเดียวที่เรียงประโยคถูกพวกเราเลือกข้อไหนอ่ะพวกเราเลือกข้อไหน
ข้อสาม
ข้อสาม
อ่าส่วนใหญ่ข้อสามหมดเลยใช่ไหมพวกเราเลือกข้อสามหมดเลยใช่ไหมคะ
ข้อสามค่ะ
อ่า对
ข้อสามครับ
对对对อ่าเก่งมากข้อสามถูกนะเพราะว่าเราดูนะ大家都认为ใครๆทุกๆคนก็ล้วนแต่เห็นว่า他工作得不错他工作得不错ตรงนี้เป็นประโยคที่ถูกต้องที่เรามาวิเคราะห์ชั่วจี้วิเคราะห์ชั่วจี้ให้ฟังว่ามันผิดตรงไหน大家认为都他工作得不错大家认为都他อย่างนี้ได้ไหมไม่ใช่มันไม่ได้ความหมายมันไม่ได้ความหมายสื่อไม่ได้ถูกไหมเพราะว่าเขาต้องการจะสื่อว่าทุกคนล้วนแต่เห็นว่าล้วนแต่รู้สึกว่าเขาอะนะเห็นว่าเขาอะทำงานได้ดีก็ต้องเป็นเอาโตอยู่ข้างหน้านะคะโตอยู่ข้างหน้าเขาว่าเรื่นไหวตรงนี้คือโตต้องอยู่ข้างหน้าเรื่นไหวส่วนข้อที่สองล่ะ大家都他认为工作得不错ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า都他不行不是啊不不能够表达出他的意思คือไม่สามารถสื่อความให้รู้เรื่องได้นะคะ都他认为工作得不错是大家都认为的他工作不错这个ตรงนี้ผิดคือผิดตรงนี้ผิดตรงนี้เพราะเราต้องการจะบอกเขาทำงานได้ดีมากต้องเป็น工作ตามด้วยเตอะ双人的แล้วตามด้วยคำว่า不错เหมือนกับว่า唱歌唱得很好唱歌唱得很不错ใช่ไหมคะอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นการใช้ตัวเตอะ双人的ตัวนี้ซึ่งเป็นไวยากรณ์อยู่ในระดับ เอช เค สามนะคะนะข้อที่ยี่สิบเจ็ดก็เป็นไวยากรณ์ในระดับ เอช เค สามเหมือนกัน这是什么你อ่ะตอบอะไรข้อนี้看不看看又看看了看看一看
看一看
看
ค่ะ
อ่า对看一看是ข้อนี้ไม่อธิบายใช่ไหมคะข้อนี้พวกเราทำถูกหมดข้อยี่สิบเจ็ดตอบข้อสี่นะข้อยี่สิบแปดเป็นการไวยากรณ์สอบไวยากรณ์เรียงประโยคเหมือนกันก็จะมีช้อยที่ถูกต้องแค่ข้อเดียวตอบข้อไหน ตอบข้อไหนเอ่ย
ผมตอบข้อสาม
ข้อสอง
ข้อสาม
สามค่ะ
ข้อสามนะอ่าเดี๋ยวอ่ะข้อสามใช่ไหมข้อยี่สิบแปดเราตอบข้อสามใช่ไหมคะแล้วมีใครตอบอ่าอย่างอื่นไหมข้อสามตอบส่วนใหญ่ตอบสามหมดเลยเหรอ
ตอบสองค่ะ
อ่าข้อสอง
ตอบข้อสามครับ
มีใครตอบมีใครตอบสองบ้าง
เต้นเสียงค่ะ
หนูตอบสองค่ะ
อ่ามีมีคนตอบสองกี่คนเอ่ย
เส้นเสียงตอบข้อสองค่ะ
อ่าดีมากดีมากนะอ่าเรามาดูนะข้อไหนถูกนะคะข้อหนึ่ง早上就八点出发来不及了เราตีความว่าประโยคนี้เขาต้องการจะพูดว่าถ้าคุณออกจากบ้านตอนเช้าแปดโมงเนี่ยก็จะไม่ทันละเราจะเรียงยังไงประโยคนี้早上就八点出发来不及了跟早上八点出发就来不及了ข้อสาม早上八点就出发来不及了就早上八点出发来不及了ในในส่วนนี้สามข้อนี้สี่ข้อนี้เราสามารถตัดข้อสี่ออกไปก่อนได้ใช่ไหมคะนะเพราะว่าเราต้องการจะสื่อว่า
ครับ
时间词บอกว่าตอนเช้าถ้าเราออกจากบ้านตอนเช้านะหรือออกเดินทางตอนเช้าเพราะชูฟามันแปลว่าออกเดินทางนะออกเดินทางตอนเช้าแปดโมงเนี่ยก็ไม่ทันแล้วนะคะคำตอบข้อนี้ที่ถูกต้องคือข้อสองนะ早上八点出发แปลว่าออกออกเดินทางแปดโมงเช้าก็ไม่ทันละนะ就来不及了แต่ถ้าคุณทำไมดูข้อสามทำไมข้อสามถึงไม่ได้พวกเราส่วนมากเราก็ตอบข้อสามใช่ไหมทำไมข้อสามถึงไม่ถูก早上八点就出发ปาคำว่าเชี่ยวตัวนี้ถ้าเราเอาเชี่ยวชูฟาไว้ตรงนี้เชี่ยวอยู่ข้างหน้ากริยาอย่างเงี้ยนะคะจะมีความหมายว่าสิ่งนั้นเราเกิดขึ้นเร็วเร็วกว่ากำหนด
อื
比如说
ม
九点上课他八点就来了แสดงมาก่อนเวลามาก่อนเวลากำหนดคือสิ่งนั้นเกิดขึ้นเร็วกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ทันแล้วแต่ตรงนี้ต้องการจะบอกว่ามันไม่ทันแล้วถ้าอันนี้早上八点就出发早上八点就出发ก็แปลว่าตอนเช้าแปดโมงก็ออกเดินทางแล้วมันก็จะไม่ไม่สอดคล้องข้างหลังที่บอกว่าไม่ทันแล้ว来不及了啊你们懂我的意思吗？
懂
啊，懂我的意思吗？啊
懂了
啊，大家懂了吗？为什么第三题啊，第三个选项不对？
懂了
懂吗？啊
懂了。
啊，正确的答案应该是二。早上八点出发แปลว่าออกตอนออกเดินทางตอนแปดโมงเช้ามันก็ไม่ทันแล้วนะเพราะแสดงว่าเขาต้องการจะสื่อว่าคุณต้องออกเร็วกว่าแปดโมงเช้าใช่ไหมคะอ่ะตอนนี้มาอยู่สองข้อเอ่อสองข้อหลังนะสองข้อหลังนี่เรายังไม่ได้เรียนในบางคำ